เสียงหนึ่งดังสะท้อนออกมาจากความมืด เสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน พระนักบวชผู้เป็นคาตกตึต่องแยกร่างเหยื่อออกเป็นชิ้นๆก่อนขังไว้ในหีบเหล็ก นี่ไม่ใช่เพียงพาดหัวข่าว แต่มันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น กลางหมู่บ้านเล็กๆในภาคเหนือของไทย เหยื่อคนแรก หญิงสาวชื่อสีนวล เธอเติบโตมาในครอบครัวชาวนา บ้านไม้เล็กๆอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี ชีวิตเรียบง่าย เต็มไปด้วยความฝันที่บริสุทธิ์ สีนวลเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน เธอมักช่วยเหลือทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการหุงหาอาหารให้เพื่อนบ้านสูงอายุ หรือคอยตักน้ำใส่โอ่งไว้ให้เด็กๆใช้ในยามเช้า รอยยิ้มของเธอทำให้ผู้คนอบอุ่นใจ แต่เธอกลับหายตัวไป อย่างไร้ร่องรอย คืนวันนั้น ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าสะแงบฉายลงบนต้นโพใหญ่ข้างวัด เสียงสุนัขเห่าก้องไปทั่ว บรรยากาศชวนให้ขนลุก สีนวลเดินกลับจากโรงเรียนสอนเสริมที่เธอทำงานพิเศษ เธอสวมเสื้อกันฝนสีซีด ในมือหิ้วตะกร้าใส่สมุดกับข้าวของเล็กน้อย ฝีเท้าเร่งรีบแต่แววตายังเต็มไปด้วยความหวัง ไม่มีใครรู้ว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่ใครบางคนจะได้เห็นเธอ หลายวันผ่านไป ครอบครัวแจ้งความ ตำรวจค้นหาตามป่าตามทุ่งนาตามเส้นทางไปโรงเรียน แต่ไม่พบสิ่งใด ราวกับเธอละลายหายไปกับสายฝน จนกระทั่ง หีบเหล็กเก่าถูกพบในกุฏิวัดร้าง กุฏิแห่งนั้นเงียบสงัด ประตูไม้ผุพัง กลิ่นอับชื้นของฝุ่น และหยากเย้ทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัด แต่เมื่อเปิดหีบเหล็กขึ้นมา สิ่งที่อยู่ข้างในคือฝันร้าย ร่างสีนวลถูกแยกเป็นชิ้น จัดเรียงอย่างเย็นชา เหมือนกับสิ่งของที่ไร้ค่า เสียงกรีดร้องของผู้พบเห็นสะท้อนก้องในอากาศ ชาวบ้านหลายคนเป็นลมล้มลง และคำถามเดียวดังขึ้น ใครทำเรื่องเช่นนี้ได้ พระรูปหนึ่งปรากฏอยู่เบื้องหน้า ผู้คนเคยศรัทธา ผู้คนเคยกราบไหว้ เขาคือพระครูบาอิน พระนักบวชที่สอนธรรมะให้เด็กๆ ผู้ซึ่งเคยเทศสอนเรื่องบุญบาปอย่างอ่อนโยน แต่ในแววตาของเขา ซ่อนบางสิ่งที่เย็นชา บางสิ่งที่ผู้คนเพิกเฉยไม่ทันสังเกต คืนหนึ่งหลังการค้นพบหีบเหล็ก ตำรวจเข้าตรวจค้นกุฏิของพระครูบาอิน แสงไฟฉายสาดไปตามมุมมืด ทุกฝีเท้าบนพื้นไม้ดังเอียดอาด บรรยากาศเหมือนลมหายใจของทุกคนกำลังถูกกดทับ ในห้องเล็กๆด้านหลัง พวกเขาพบหีบเหล็กอีกหลายใบ ถูกแน่น บางใบมีคราบสนิมและกลิ่นเน่าโชยออกมา เมื่อเปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้โลกทั้งใบเงียบงัน แต่เรื่องนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น กลางหมู่บ้านที่ยังคงสั่นสะเทือนจากการค้นพบหีบเหล็ก ผู้คนไม่กล้าแม้แต่จะเข้าใกล้วัด เสียงระฆังที่เคยก้องทุกเช้ากลับเงียบสงัด ความหวาดกลัวปกคลุมเหมือนหมอกหนาทึบ ทุกสายตาหันไปที่พระครูบาอิน ชายผู้สวมจีวรสีเก่าๆยืนสงบ แต่ใบหน้านั้นไร้ความรู้สึก เขายังคงเดินบิณฑบาต ยังคงยิ้มให้ชาวบ้าน แต่รอยยิ้มนั้นเย็นชาเหมือนเงามืด ตำรวจเริ่มสืบสวน สอบถามชาวบ้านทุกคน และทุกเรื่องเล่าที่ได้มาต่างเต็มไปด้วยความสับสน พระครูบาอินเป็นคนใจดี ท่านสอนหนังสือให้เด็กๆ ไม่มีใครคิดว่าท่านจะทำได้ แต่บางคนกระซิบอย่างหวาดผวา บางคืนฉันเห็นท่านเดินออกจากกุฏิพร้อมหีบเหล็ก ได้ยินเสียงเหมือนมีคนร้องไห้ในวัดร้าง ความจริงเริ่มโผล่ขึ้นมาทีละน้อย เหมือนเลือดที่ไหลซึมออกจากแผลเก่า เบื้องหลังพระครูบาอิน เขาไม่ได้มาจากครอบครัวธรรมดา วัยเด็กเต็มไปด้วยความรุนแรง พ่อดื่มเหล้า แม่ถูกทำร้ายต่อหน้าลูกชายตัวเล็ก และสิ่งที่ฝังในใจ คือการเห็นร่างแม่ถูกทิ้งอย่างไร้ค่า เขาไม่เคยลืมกลิ่นเลือด ไม่เคยลืมความเงียบหลังเสียงกรีดร้อง คืนที่สองหลังสีนวลถูกพบ อีกหญิงสาวหายไป ชื่อมาลัย สาววัย18ที่เพิ่งเรียนจบ เธอฝันอยากเป็นครู เพื่อนบ้านบอกว่ามาลัยเป็นคนอ่อนโยน เธอชอบเก็บดอกบัวไปถวายพระ และทุกครั้งที่ยิ้มแววตาเธอสว่างเหมือนแสงตะวัน แต่วันนั้นเธอไม่ได้กลับบ้าน ชาวบ้านเริ่มตื่นตระหนก แม่ของมาลัยร้องไห้กอดเสื้อผ้าลูกไว้แน่น เสียงร้องสะท้อนออกมาเหมือนคำสาป ขอให้ลูกสาวฉันกลับมา อย่าให้เธอกลายเป็นศพในหีบ คืนเดียวกันนั้น พระครูบาอินปิดประตูกุฏิ แสงตะเกียงวูบไหวสะท้อนเงาร่างบนผนังไม้ มือเขาจับมีดเล่มใหญ่ มีดที่ใช้หั่นผักแต่กลับเปื้อนคราบสีแดงคล้ำ ในความเงียบ มีเสียงกุกกักดังจากหีบเหล็ก เสียงที่เหมือนการเคาะขอชีวิต เขานั่งนิ่ง ริมฝีปากยกยิ้มช้าๆ และสายตาที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยความหลอน เช้าวันต่อมา วัดยังคงดูสงบ พระครูบาอินออกบิณฑบาตตามปกติ ไม่มีใครรู้เลยว่าภายในกุฏิเล็กๆนั้น มีหีบเหล็กอีกใบที่เพิ่งถูกปิดตายเมื่อคืนนี้ หมู่บ้านเล็กๆที่เคยสงบ กลับกลายเป็นเวทีแห่งความหวาดกลัว ทุกบ้านปิดประตูแน่น เสียงพูดคุยเงียบหาย เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านทุ่งนากับเสียงนกกลางคืนที่ดังเหมือนคำเตือน ตำรวจเพิ่มกำลังลาดตระเวนรอบวัด ไฟฉายกวาดไปตามทางเดินหญ้ารุกรุงรัง แต่ภายในกุฏิเล็กๆของพระครูบาอิน ทุกอย่างยังคงเงียบเหมือนปกติ จนกระทั่ง กลิ่นเน่าโชยออกมา ลอยไปตามลม ซึมเข้าสู่บ้านของชาวบ้านใกล้เคียง ชาวบ้านเริ่มปิดปากบางคนอาเจียน เพราะกลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นสัตว์ตาย แต่คือกลิ่นเนื้อคนที่ถูกขังไว้โดยไร้อากาศ ตำรวจตัดสินใจบุกค้นอีกครั้ง ไฟฉายสาดเข้าไปในห้องด้านหลัง หีบเหล็กตั้งเรียงเหมือนหลุมศพที่ปิดฝา เสียงเหล็กเสียดกันขณะงัดแม่กุญแจทำให้ทุกคนกลั้นหายใจ เมื่อฝาเปิดออก ร่างที่ถูกตัดเป็นท่อนถูกยัดไว้ภายใน ผิวหนังซีดขาวดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความหวาดกลัวจนวินาทีสุดท้าย ชื่อของเธอคือมาลัย หญิงสาวผู้ฝันอยากเป็นครู บัดนี้เหลือเพียงชิ้นส่วนในหีบเหล็กใบหนึ่ง เสียงร้องไห้ของครอบครัวดังลั่นวัด แม่ของมาลัยทรุดลงกับพื้น กรีดร้องจนเสียงขาดหายไปกับลม ชาวบ้านหลายคนเริ่มจับไม้จับมือ ดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง พวกเขาไม่สนว่าเบื้องหน้าเป็นพระ พวกเขาเห็นเพียงปีศาจในจีวร แต่พระครูบาอินยังคงนั่งนิ่ง ริมฝีปากสยะยิ้ม สายตาไร้ความกลัว เหมือนกำลังสนุกกับเสียงโศกเศร้าที่ดังก้องรอบตัว ตำรวจเริ่มค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม ในตู้ไม้หลังโต๊ะหมู่บูชา พวกเขาพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ภายในมีลายมือเต็มหน้า บรรยายความคิดสับสนปนโหดร้าย เสียงในหัวสั่งให้ทำ รอยยิ้มของพวกนางคือบาปต้องถูกลบ หีบคือที่ขังวิญญาณให้พวกมันอยู่กับฉันตลอดไป ทุกตัวอักษรคือการสารภาพที่บิดเบี้ยว ทุกประโยคคือหน้าต่างเปิดไปสู่จิตใจที่มืดมิด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือในหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึก เขาเขียนเพียงประโยคเดียวว่า รายต่อไปคือหญิงที่ทุกคนไว้ใจที่สุดในหมู่บ้าน เสียงสายลมแรงขึ้น ใบโพสั่นไหวเหมือนสัญญาณเตือน และทุกคนเริ่มมองหน้ากันอย่างหวาดผวา ว่าใครคือรายต่อไปในหีบเหล็กของพระครูบาอิน ข่าวการตายของมาลัย เหมือนคมมีดกรีดหัวใจชาวบ้านทั้งหมู่ ความเชื่อความศรัทธาทุกอย่างพังทลายลงในพริบตา แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหนาวสั่นยิ่งกว่า คือข้อความในสมุดบันทึก รายต่อไปคือหญิงที่ทุกคนไว้ใจที่สุดในหมู่บ้าน ทันทีที่คำนี้ถูกอ่านออกเสียง สายตาของชาวบ้านทุกคู่หันไปยังผู้หญิงคนหนึ่ง แม่บุญมี หญิงวัยกลางคนที่ดูแลเด็กๆในหมู่บ้าน เป็นเสมือนแม่ของทุกบ้าน ใครป่วยเธอก็หายาให้ ใครหิวเธอก็แบ่งข้าวปลา เธอเป็นศูนย์กลางของชุมชน และคือเสาหลักที่ทุกคนพึ่งพิง แม่บุญมีได้ยินข่าว เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่ยกมือไหว้พระพุทธรูปตรงหน้าด้วยมือสั่น ริมฝีปากพร่ำภาวนา แต่หยดน้ำตาไหลอาบแก้ม ชาวบ้านบางคนพยายามเฝ้าเวรยามรอบบ้านเธอ บางคนถือมีดถือค้อน ความกลัวทำให้ทุกคนพร้อมปกป้องเธอ แต่ก็พร้อมฆ่าคนที่พวกเขาเคยกราบไหว้ คืนนั้น ลมแรงพัดจนไฟตะเกียงดับวูบ ความมืดปกคลุมทั้งหมู่บ้าน เสียงฝีเท้าเบาๆเหมือนใครกำลังเดินผ่านทุ่งหญ้า สุนัขเห่าไม่หยุด แต่เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนชาวบ้านหลายคนที่แอบเฝ้าอยู่ข้างบ้านแม่บุญมี ใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก แล้วเงาหนึ่งก็ปรากฏใต้ต้นโพใหญ่ จีวรสีซีดสะบัดไปตามลม พระครูบาอินยืนอยู่ตรงนั้น มือหิ้วหีบเหล็กขนาดเล็ก เสียงเหล็กเสียดกันดังครืดชวนขนลุก ชาวบ้านบางคนเกือบพุ่งเข้าทำร้าย แต่ถูกเพื่อนห้ามไว้ อย่าถ้าฆ่าเขาตอนนี้เราจะไม่รู้ความจริง พระครูบาอินค่อยๆเดินผ่านเงามืด สายตาเขามองตรงไปยังบ้านแม่บุญมี ริมฝีปากแสยะยิ้ม เหมือนนักล่าที่เห็นเหยื่อกำลังรออยู่ตรงหน้า แต่ทันใดนั้น เสียงปืนดังขึ้นฟากหนึ่ง เป็นตำรวจที่แอบซุ่มอยู่ กระสุนไม่ถูกตัวเขา แต่ทะลุหีบเหล็กจนเสียงดังสะท้อนก้อง เสียงโลหะกระแทกพื้นก้องไปทั่ววัด ฝาเปิดออก ภายในคือเศษเสื้อผ้าของหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จัก และรอยเลือดยังสดใหม่ พระครูบาอินเงยหน้ามอง แสงไฟฉายสาดใส่ใบหน้าเขาตรงๆ ดวงตาสีดำสนิทฉายประกายแปลกประหลาด ก่อนริมฝีปากเอ่ยเบาๆ เจ้าพวกนี้ยังไม่พอ ชั่วขณะนั้น ทุกคนรู้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงฆาตกร แต่คือปีศาจในร่างมนุษย์ เสียงปืนที่ดังกลางคืน เหมือนสัญญาณเปิดม่านการล่า ตำรวจกรูกันเข้ามา ไฟฉายวูบวาบไปทั่วลานวัด เสียงวิ่งกระทบพื้นไม้ดังเอียดอาด แต่พระครูบาอิน ไม่หนี เขายืนนิ่ง สายตาเหมือนเหยียดหยามทุกคนตรงหน้า จับเขาไว้ เสียงนายตำรวจสั่งก้อง แต่เมื่อกำลังเจ้าหน้าที่เข้าประชิด พระครูบาอินกลับหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเย็นเยียบเหมือนลมจากป่าช้า ทันใดนั้น เขาหันหลังวิ่งพุ่งเข้าไปในกุฏิร้างด้านหลัง ฝีเท้าเร็วผิดมนุษย์ จีวรสะบัดหายไปในเงามืด ตำรวจและชาวบ้านพากันวิ่งไล่ ไฟฉายส่องไปตามทาง แต่เส้นทางในวัดเต็มไปด้วยกำแพงพังและทางตัน เสียงเหล็กกระแทกดังมาจากด้านใน ประตูห้องใต้ดินที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่ ถูกปิดลงด้วยแรงมหาศาล ตำรวจพยายามงัด แต่สิ่งที่เจอด้านล่าง คือห้องมืดอับชื้น ผนังปูนเปื้อนคราบเลือดแห้งเป็นทางยาว บนพื้นมีเศษเชือกขาด และรอยเล็บข่วนที่ฝังลึกลงไป กลิ่นเน่าแรงจนหายใจแทบไม่ได้ บางนายถึงกับอาเจียนคาที่ ตรงกลางห้อง ตั้งหีบเหล็กอีก3 ใบ หนึ่งในนั้นมีเสียงเคาะเบาๆดังขึ้น ทุกคนแข็งค้าง เหมือนโลกหยุดหมุน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนตาย แต่คือเสียงของใครบางคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ตำรวจรีบงัดหีบออก มือสั่นเทา เมื่อฝาเปิด ภายในคือหญิงสาวผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ แววตาอ่อนแรงแต่ยังหายใจ เธอร้องเบาๆ ช่วยด้วยเขาจะกลับมา เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้องใต้ดิน ทำให้ทุกคนขนลุก เพราะนั่นหมายความว่า พระครูบาอินยังวงเวียนอยู่ใกล้ๆ ด้านบนวัด ชาวบ้านที่เฝ้าอยู่เริ่มแตกตื่น พวกเขาตะโกนด่าทอสาปแช่ง บางคนขว้างหินเข้าไปในกุฏิ ความโกรธระเบิดออกมา เพราะพวกเขาเพิ่งรู้ว่า ปีศาจในจีวรนี้ไม่ได้แค่ฆ่า แต่ยังจับเหยื่อมาทรมาน ในขณะเดียวกัน ตำรวจได้ยินเสียงฝีเท้าหนัก ดังอยู่เหนือห้องใต้ดิน เหมือนใครบางคนกำลังเดินวนรอบประตูทางเข้า ทุกคนเงยหน้ามอง ไฟฉายส่องขึ้นไป แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นเงาร่างผอมสูง จีวรปลิวไหว และสายตาสีดำสนิทที่ก้มมองลงมา พระครูบาอินยืนอยู่ตรงนั้น ริมฝีปากยกยิ้ม ก่อนเอ่ยเสียงต่ำ พวกเจ้าไม่มีวันออกจากวัดนี้ได้ เสียงหัวเราะต่ำๆของพระครูบาอิน สะท้อนก้องไปทั่ววัดร้าง เหมือนเสียงปีศาจกำลังล้อเลียนชีวิตมนุษย์ ตำรวจชักปืนเล็งขึ้นไป แต่เงานั้นขยับเร็วผิดธรรมชาติ ร่างผอมสูงหายวับไปกับเงาไม้ใหญ่ เหลือเพียงเสียงฝีเท้าไกลออกไปทีละน้อย ด้านล่างห้องใต้ดิน หญิงสาวที่ถูกช่วยออกมานั่งหอบหายใจ มือเธอสั่นเทา ตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวที่ยังไม่จาง ตำรวจถามเบาๆ เขาทำอะไรกับเธอ เล่าให้เราฟัง หญิงสาวน้ำตาไหลพราก เสียงสั่นพร่า เขาล่ามฉันไว้ในความมืด ทุกวันเขาจะเปิดหีบออกมา เอามีดแตะที่คอแล้วกระซิบว่า ถ้าเธอร้องเธอจะได้อยู่ในหีบตลอดกาล เธอกลั้นสะอื้น ก่อนพูดต่อ ฉันเห็นเขาแยกร่างผู้หญิงอีกคนต่อหน้าต่อตา เลือดไหลนองพื้น แล้วเขาหันมามองฉัน รอยยิ้มนั้นฉันจะไม่มีวันลืม คำพูดของเธอทำให้ห้องทั้งห้องเงียบกริบ ตำรวจบางนายตัวสั่น บางนายกัดฟันแน่นเพราะโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ขณะเดียวกัน ด้านบนวัด ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกัน พวกเขาจุดคบไฟ เสียงโห่ร้องดังก้อง จับมันออกมา ฆ่ามัน หมู่บ้านเล็กๆที่เคยสงบ ตอนนี้กลายเป็นฝูงชนที่พร้อมเผาเลือดเผาเนื้อ เพื่อแลกกับความยุติธรรม ในเงามืดหลังพระอุโบสถ พระครูบาอินก้มลงจุ่มมือในขันน้ำมนต์ น้ำใสเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำ เขาเอามือปาดเข้าหน้า ดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากเอ่ยราวกับกำลังสวดมนต์กลับด้าน เลือดคือทางสว่าง พวกมันจะได้เดินตามฉันไปสู่ความนิรันดร์ เสียงสุนัขหอนพร้อมกันทั่วหมู่บ้าน เหมือนรับรู้บางสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจ สายลมแรงจนเปลวไฟคบเพลิงไหววูบ บรรยากาศกลายเป็นสนามพิธีกรรมสยอง หญิงสาวที่รอดชีวิต จับมือเจ้าหน้าที่แน่น เสียงเธอสั่นระคนสะอื้น อย่าปล่อยให้เขาอยู่ใกล้เด็กๆ เขาบอกว่าพวกเด็กคือของเล่นใหม่ของเขา ทันใดนั้น เสียงเคาะหีบเหล็กดังขึ้นอีกครั้ง จากมุมมืดของห้องใต้ดิน เสียงครืดคราดเหมือนคนดิ้น ดังต่อเนื่องแรงขึ้น ทุกสายตาหันไปที่หีบใบใหญ่สุดท้าย ปิดสนิทด้วยกุญแจสนิม กลิ่นเน่ารุนแรงโชยออกมา แต่เสียงเคาะนั้นยังดังอยู่ เหมือนใครบางคนยังหายใจ และเหนือศีรษะ พระครูบาอินก้าวช้าๆ เสียงฝีเท้าเหยียบไม้ดังสะท้อน เหมือนความตายกำลังเดินวนอยู่รอบๆพวกเขา คืนวันที่ฝนตกหนัก สายฟ้าผ่าลงใกล้ศาลาเก่า แสงวาบสะท้อนใบหน้าพระครูบาอิน ที่ยืนเฝ้าดูหีบเหล็กเรียงรายอยู่ใต้ถุน เขามองมันเหมือนเป็นสมบัติ ไม่ใช่สิ่งที่บรรจุร่างมนุษย์ที่ไร้ลมหายใจ กลิ่นอับ กลิ่นเหล็ก กลิ่นเนื้อเน่าแทรกออกมา แต่กลับถูกบดบังด้วยธูปและกลิ่นน้ำอบ ผู้คนยังคงศรัทธานำพวงมาลัยและของเซ่นไหว้มาถวาย ทุกคนก้มกราบ ไม่มีใครเอะใจ แต่เด็กวัดคนหนึ่ง ชื่อบอยอายุเพียง 14 กลับเห็นบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น คืนหนึ่ง บอยถูกใช้ให้ไปยกของ เขาลอบชำเลืองมองไปยังหีบเหล็ก ที่มีรอยเลือดซึมออกมาตามร่อง หัวใจเต้นแรง มือสั่น เขาแทบจะกรีดร้องออกมา แต่เสียงของพระครูบาอินดังขึ้นก่อน อย่าพูด เสียงทุ้มต่ำเหมือนคำสั่งจากยมบาล สิ่งที่เห็นคืนนี้คือกรรมของเจ้า บอยก้มหน้า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว จากวันนั้น บอยเงียบ ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง แม้แต่แม่ของเขาเอง แต่ความกลัวนั้นกลับกลายเป็นฝันร้าย ทุกคืน เขาเห็นภาพคนในหีบเหล็กพยายามตะโกน มือของพวกเขากระแทกฝาเหล็ก จนเสียงดังก้องในหูของเด็กน้อย บอยไม่รู้ว่า เขาจะทนเก็บความลับนี้ได้นานแค่ไหน เพราะในวัดเงียบสงบแห่งนี้ ยังมีหีบเหล็กใบใหม่ถูกนำเข้ามาอีกใบ และครั้งนี้ เป้าหมายของพระครูบาอิน อาจเป็นใครบางคนที่ไม่มีใครคาดคิด แสงไฟสลัวในห้องพิจารณาคดี ส่องกระทบจีวรเก่าที่ถูกพับเก็บไว้ในถุงหลักฐาน มันไม่ใช่ผ้าพระอีกต่อไป แต่คือเครื่องหมายของบาปที่ไม่มีวันลบ เสียงสะอื้นของครอบครัวเหยื่อดังแทรกเข้ามา แม่ชราที่ต้องสูญเสียลูกชาย หญิงสาวที่ไม่เคยได้แต่งงาน เด็กกำพร้าที่รอพ่อกลับบ้าน ทุกเสียงรวมกันกลายเป็นคำถามเดียว ทำไมต้องเป็นพวกเขา พระครูบาอินถูกนำตัวเข้ามา สายตาของเขาว่างเปล่า ไม่มีความสำนึก ไม่มีแม้กระทั่งความกลัว คนที่เคยสวดมนต์ให้พร คือคนเดียวกับที่ลากร่างมนุษย์เข้าไปสู่หีบเหล็ก ภาพนั้นยังติดตาเจ้าหน้าที่ที่พบศพ เลือดที่แห้งกรัง กลิ่นเหม็นที่ไม่มีวันลืม เงาของศีลธรรมที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ศาลอ่านคำพิพากษา ประโยคสั้นแต่หนักหน่วง ประหารชีวิต ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง ไม่มีใครดีใจ ไม่มีใครยินดี มีเพียงความว่างเปล่าที่แผ่ซ่าน เพราะไม่ว่าคำตัดสินจะเป็นอย่างไร ชีวิตที่ถูกไปแล้ว ไม่มีวันกลับคืน เมื่อม่านคดีปิดลง หมู่บ้านที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยคำถาม ความเชื่อที่เคยมั่นคงถูกสั่นสะเทือน ผู้คนไม่กล้าแม้แต่จะมองไปยังวัดร้างนั้น เสียงกุญแจเหล็กปิดหีบศพยังคงก้องในความทรงจำ เรื่องราวของฆาตกรในคราบนักบวช ไม่ใช่เพียงอาชญากรรมธรรมดา แต่มันคือแผลลึกของสังคม เตือนว่าความศรัทธา อาจถูกใช้เป็นหน้ากากของปีศาจ และทุกครั้งที่เสียงสวดดังขึ้นในความมืด ใครบางคนยังคงได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากหีบเหล็ก เหมือนเสียงวิญญาณที่ยังไม่อาจหลุดพ้น จากบาปที่โลกไม่ยอมลืม